ชาวเกมเมอร์ทุกคนน่าจะรู้จักเกมชื่อดังอย่าง Battlefield 1 ซึ่งในเกมนั้นก็มีปืนมากมายให้ผู้เล่นได้เลือกเล่นกัน แต่มีกระบอกอยู่กระบอกหนึ่ง ที่เราเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่อาจจะเคยเห็นครั้งหนึ่งในเกม Battlefield 1 หลายๆ คนอาจจะสงสัยกันว่า ปืนนี้มีอยู่จริงไหม และทำไมถึงไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้ทางรายการของเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาวุธลับในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่หายสาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ชื่อของมันคือปืนกลแฮร์ริเกล เนื่องจากโครงการอาวุธลับแฮนริเกลของประเทศออสเตรียฮังการีเป็นโครงการที่ลับเป็นอย่างมากทำให้ข้อมูลหลาย ๆ อย่างถูกทำลายทิ้งทั้งหมดหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทำให้เราไม่มีข้อมูลมากนักเกี่ยวกับโครงการปืนกลแฮร์ริเกลเหลือเพียงภาพถ่ายกับเอกสารไม่กี่หน้าที่เหลือรอดมาจนถึงทุกวันนี้ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งการรบส่วนใหญ่จะอยู่ในสนามเพลาะทำให้การเข้าไปเคลียร์ในสนามเพาะจะเผชิญหน้ากับศัตรูในระยะประชิดและปืนประจำกายทหารในช่วงนั้นจะเป็นปืนระบบลูกเลื่อนทำให้เป็นการยากลำบากในการต่อสู้ในระยะประชิด ซึ่งหลายๆประเทศก็พยายามแก้ปัญหานี้ ซึ่งประเทศออสเตรียฮังการีก็ต้องการที่จะแก้ปัญหานี้เหมือนกัน และในเดือนตุลาคมปีคริสต์ศักราช 1915 ออสเตรียฮังการีก็ได้เริ่มต้นโครงการปืนกลและใช้ชื่อว่าแฮร์ริเกล แฮร์ริเกลเป็นอาวุธลับอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ปืนมีกระบอกระบายความร้อนด้วยน้ำ เคสระบายความร้อนด้วยน้ำรอบๆ ลำกล้องปืนมีความคล้ายคลึงกับปืนกลชวาโลส ถังเก็บน้ำมีช่องปืน 2 ช่อง ช่องหนึ่งสำหรับเติมน้ำ และอีกช่องหนึ่งสำหรับปล่อยไอน้ำ ด้านนอกของลำกล้องปืน หุ้มด้วยหนังเพื่อสามารถถือไว้ได้ โดยไม่โดนไฟเผามือในขณะลำกล้องปืน ได้รับความร้อนหลังจากการยิง มีท่อโค้งในส่วนหน้ากระบอกปืน ซึ่งใช้เป็นสต็อกของปืน ดูเหมือนจะเป็นหน้าการแปลงพานท้ายของไรเฟิล M1895 เพื่อใช้เป็นพันท้ายของแฮร์ริเกลโดยแตกต่างกันที่มีร่องนิ้วหัวแม่มือที่ลึกกว่า โดยที่ใช้กระสุนขนาด 9x23 มิลลิเมตรสไตเออร์ทำงานด้วยระบบ blowback อัตราการยิง 650-850 นัดต่อวินาที โดยประมาณ บรรจุกระสุนด้วยแมกกาซีนแบบสายพานที่อยู่ในกล่องเก็บเป็นจานกลมๆ ซึ่งคล้ายคลึงกับปืนกลทอมสันและ PPSH 41 แต่ต่างกันที่แฮร์ริเกลจะใช้การบรรจุกระสุนเป็นสายพาน และตัวจานจะไม่ติดอยู่กับตัวปืน โดยที่ทหารที่ใช้งานปืนแฮร์ริเกลจะต้องมีพลบรรจุติดตามไปด้วย โดยที่พลบรรจุจะพกแมกกาซีน 5 แมกกาซีน และเอาไว้ที่กระเป๋าสะพายด้านหลัง และแมกกาซีนถูกผลิตออกมา 2 แบบได้แก่ แบบ 20 นัด จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปทรงยาว บรรจุกระสุนด้านบน แบบ 160 นัด จะเป็นกระสุนแบบสายพาน และใส่ไว้ในแมกกาซีนรูปทรงจาน ข้อเสียของเฮริเกลไม่มีแท่นยืด หรือขาสาย ซึ่งอาจเป็นปัญหาสำหรับการยิง โดยที่ผู้ยิงจะยิงได้เฉพาะจากสะโพกหรือจากไหล่เท่านั้น ซึ่งจะลดความแม่นยำของปืนลง นอกจากนี้ส่วนท้ายของปากลำกล้องปืน ไม่มีอุปกรณ์ลดแสงของแฟลชจากปากกระบอกปืน ซึ่งอาจทำให้ผู้ยิงแสบตาชั่วคราว ระหว่างการยิง ซึ่งลดความแม่นยำของปืนลงอีก อย่างไรก็ตาม ปัญหานี้น่าจะลดลงไปด้วยการใช้กระสุนขนาดปืนพก ข้อเสียที่อาจเกิดขึ้นอีกประการหนึ่งของปืนคือการเชื่อมต่อของปืนและแมกกาซีนผ่านสายพานที่ยืดหยุ่นได้ ดังที่เห็นได้จากภาพถ่ายที่มีอยู่ ผู้ยิงจะต้องรับน้ำหนักทั้งหมดของปืนกล ปืนกลอยู่เหนือแมกกาซีนดรัม ซึ่งจะต้องอยู่ในตำแหน่งตั้งตรง ไม่เพียงแต่ดูเหมือนว่าจะมีการออกแบบที่ไม่เป็นไปตามหลักสรีรศาสตร์เท่านั้น แต่ยังมีแนวโน้มว่าหากผู้ยิงยิงไปในทิศทางที่ต่างออกไป อย่างกระทันหันจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการป้อนกระสุน เนื่องจากระบบป้อนกระสุนที่ยืดหยุ่นมากเกินไปของปืน เราไม่รู้เลยว่าการทดสอบของปืนกลเฮริเกลประสบความสำเร็จหรือไม่ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากลักษณะของการออกแบบด้วยวิศวกรรมที่ซับซ้อน เป็นไปได้มากที่การทดสอบอาวุธจะไม่ประสบความสำเร็จ และผลลัพธ์ไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ อีกแง่มุมหนึ่งของความล้มเหลวอาจเป็นต้นทุนการผลิต เนื่องจากวัสดุคือหนัง ซึ่งเป็นความซับซ้อนในการผลิตจะสูง นอกจากนี้กองทัพออสเตรียฮังการีในขณะนั้นไม่มีทรัพยากรมากพอที่จะผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก ทั้งหมดนี้ทำให้แฮร์ริเกลไม่เคยก้าวข้ามจากการเป็นต้นแบบ และกลายเป็นอาวุธที่หายสาบสูญไป จากหน้าประวัติศาสตร์โดยแทบไม่มีเอกสารเหลืออยู่อีกเลย หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ หากชอบผลงานของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วย และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนที่รักประวัติศาสตร์เหมือนกันดูด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย